อ่าสวัสดีครับพบกลับมาพบกับ Arc TJX Gaming กันอีกครั้งนะครับ ก็ใกล้มาถึงวัน launch แล้วนะครับสำหรับเกม Xdefiant นะครับ ที่กำลังจะเปิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับผม ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ซึ่งหลังจากที่เลื่อนมาหลายรอบแล้ว ก็ในที่สุดนะครับ ก็ได้ฤกษ์สักทีนะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงข่าวล่าสุดของเกม Xdefiant นะครับ ที่เขาออกมาประกาศเลยตั้งแต่ก่อนเกมออก ซึ่งรายละเอียดนะครับ ทาง Xdefiant เนี่ย ทาง Ubisoft เนี่ยเขาก็ได้ออกมาประกาศไว้ในเว็บบล็อกของ ubisoft dot com นะครับ ซึ่งมันก็คืออันนี้ ซึ่งก็จะมีการพูดถึง Xdefiant Matchmaking นั่นเองนะครับ พูดถึงระบบการค้นหาห้องของเกม Xdefiant สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ there is no skill-based matchmaking in our casual playlist นั่นหมายความว่า casual playlist เนี่ย หรือ playlist ทั่วไปเนี่ย ก็คือจะไม่มี SBMM อย่างแน่นอนนะครับ ก็จะมีความเชื่อว่ามันมันมันเหมือนมันทำให้มันเครียดอ่ะ มันเหมือนกับมีความ stressful and and match as rank ก็คือเหมือนกับว่า ถ้าสมมติว่าอยากตึงก็ให้ไปเล่นใน rank แทน matchmaking factor เนี่ยมีอะไรบ้าง อ่า for casual play นะครับ for casual play ก่อนก็คือ หนึ่ง เรื่อง latency ปิงจะต้องน้อยเวลาหาห้อง block player ก็คือเราเขาจะไม่หาห้องในกรณีที่เรามีการบล็อกผู้เล่นไว้ สมมติว่าเราผมบล็อกนาย A ไว้เนี่ยแล้วนาย A กับผมกดหาห้องพร้อมกันในช่วงเวลานั้นพอดีนะผมจะไม่เจอนาย A นะก็ต้องรอดูว่าระบบนี้ตอนถึงเวลาจริงๆ มันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ Party size อ่าถ้าคุณมาเป็นทีม คุณก็มีโอกาสที่จะเจอทีมเหมือนกัน สมมุติว่าผมเล่นกับเพื่อน สี่ คน ผมก็จะมีโอกาสเจอกับคนที่มากับเพื่อน สามถึงสี่ คนเหมือนกัน Region นะครับ ก็คือเป็นภูมิภาค อย่างผมเล่นอยู่ใน Southeast Asia เนี่ย ก็มีความเป็นไปได้สูงว่า ผมก็จะเจอแต่ผู้เล่นที่มาจาก Southeast Asia ด้วยกัน อ่า แล้วถ้าถ้าในกรณีที่เกมตาย จะเป็นยังไงผมก็ไม่แน่ใจ ต้องรอดู อ่า input device นะครับ อ่า อย่างที่บอก อย่างที่ อ่า ตอน stress test ที่ผมลอง ก็คือผมใช้จอยบน พี ซี ผมก็จะเจอแต่คนที่ใช้จอย platform อ่า ก็คืออ่าเขาจะ base จากอ่าแพลตฟอร์มก่อน ก็คือจะมี พี ซี ก็เจอกับ พี ซี ก่อน แต่ถ้าสมมติว่า พี ซี ตอนนั้นคนคนไม่ค่อยมี เขาก็จะเอาเราไป match กับคอนโซลอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะสำหรับ rank play นะครับสำหรับ rank play ก็คือเขาบอกว่า only match within acceptable rank range ก็คือคนที่มี rank range ระดับ rank เนี่ยใกล้เคียงกันมีโอกาสเจอ เอาเนี่ย เอาจริงๆ อันเนี้ยผมแอบสงสัยนะ เพราะว่าข้อเสียของมันคืออะไรรู้ไหม ถ้าสมมติว่าคนมันเล่นน้อย มันจะหาห้องไม่เจอ อันนี้ที่ผม concern ที่ผมแอบห่วง อ่ะแล้วก็ latency อ่ะอันนี้ก็ ping เหมือนกัน แต่แต่ว่าเขาก็จะ base จากตัว skill base แหละ ซึ่ง skill เนี้ยเขาจะวัดเป็นค่า rank points นั่นเองนะครับ เอาจริงๆ rank points มันก็เป็นแค่ตัวเลขเนาะ บางคนปั๊ม rank points ไปเยอะๆเนี่ย ไปเจอคนที่เขาที่เขาแบบเก็บ rank point ด้วยฝีมือจริงๆอ่ะ จะตายเอาอ่า latency party size เหมือนกัน region input device platform เหมือนกัน อืม ก็อารมณ์เดียวกับ Black Ops สี่ เลยครับ แบบนี้ Team Balancing โอเค เขาบอกว่าเมื่อที่ป๊อปอ่า เมื่อที่ล็อบบี้มันถูกเติมคนเข้ามาแล้วเนี่ย อ่า team balance เนี่ย มันจะ base จาก skill rating นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณจะไม่ได้เจอคนเก่งที่อยู่ในห้องเดียวกัน สมมติว่าในห้องมีคนเก่ง สองคน แล้วก็เราจะต้องแบกแบก teammate อีก ห้า คน นั่นหมายความว่าคุณจะต้องเจอกับคนที่เก่งพอๆกับคุณแน่นอน แล้วก็ต่างคนต่างแบกเด็ก เด็กในทีม อะไรอย่างนี้ ซึ่งอันนี้มันก็มีมาตั้งแต่ในสมัย Black Ops สี่ แล้วเช่นกันนะครับ Input device lock ก็คือเขาบอกว่า same playlist will enforce input device locking อ่า when player start matchmaking input device they are using become locked in อ๋อ ก็คือเวลาที่เราหาห้องเนี่ยไอเราจะไม่สามารถเปลี่ยนเป็นจอยได้ หรือเราจะไม่สามารถเปลี่ยนเมาส์ได้นะครับ ฉะนั้นเวลาเราจะเลือกก่อนหาห้องเราเลือกให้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 ได้ก่อนเลยว่าเราจะเอาเราจะใช้ input input device เป็นอะไร เราจะใช้จอยหรือเราจะใช้เมาส์คีย์บอร์ดนะครับ ต่อมาพูดถึงเรื่อง lobby persistent อ่าเขาบอกว่า casual playlist เนี่ย the default behavior of lobby persist between match this mean game often include same player ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราเล่นจบตานี้แล้วเนี่ย พอตาต่อไปเราก็จะยังเล่นกับคนเหล่านั้นอยู่ ถ้าเขาไม่ออกไปซะก่อนนะครับ โอเคครับ หลักๆประมาณนี้เลยครับผมสำหรับ matchmaking ใน Xdefiant นะครับ ก็ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะที่ในที่สุดหลังจากที่ Modern Warfare หลังจากที่เกม Call of Duty หลายๆภาคภาคได้ได้เอา SBMM เข้ามาใส่เนี่ย แล้วก็เกิดเป็นประเด็นร้อนแรงมากมาย แล้วก็ไม่มีการสื่อสารใดๆเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัย Modern Warfare สองพันสิบเก้า บัดนี้นะครับ ก็มีเกมนี้เข้ามา fill the gap แล้วสำหรับคนที่ไม่ทราบหนู SBMM คืออะไร SBMM คือ Skill-Based Matchmaking นะครับ อย่างที่บอกไปก็คือเป็นเวลาเราหาห้องเนี่ย คือมันจะมันจะไม่ได้แบบหาห้องไวอะ่ะ คือมันจะต้องใช้เวลา เพราะว่ามันจะต้องดูก่อนว่า skill ที่เรามีเรามี stat เท่าไหร่ เราควรที่จะไปเจอกับใคร ฉะนั้นเราจะไม่มีทางที่จะเจอคนที่เพิ่งเล่นแน่นอน คนที่แบบเล่นไม่เป็น คนที่แบบอาจจะ เค ดี ต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า อะไรเงี้ย คือเราจะไม่เจอ แล้วก็ยิ่งถ้าสมมติว่าผู้เล่นเยอะเท่าไหร่เนี่ย ตัว SBMM เนี่ย ตัว Skill Base จะยิ่งทำงานได้ดีขึ้นมากเท่านั้น อ่า แต่ว่าใน Modern Warfare สามเนี่ย ในซีซั่นล่าสุดก็คือเหมือนกับว่าเขาก็เริ่มปรับมันลงมานิดนึงละ ถ้าสมมติว่าเราเล่นตอนตีสองตีสามเนี่ย คนมันน้อยใช่ไหมเราก็อาจจะเจอกันมั่วๆได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่า เมื่อใดที่แบบคนเยอะมากๆเนี่ย skill base จะทำงานได้ดีมากๆเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า skill-based matchmaking ผมมองว่ามันก็แอบกระทบตัว Call of Duty เหมือนกันนะ เพราะว่า SBMM เนี่ย มันค่อนข้างเป็นประเด็นที่ร้อนแรงตั้งแต่สมัย COD Modern Warfare สองพันสิบเก้า ละที่เอ่อมันออก SBMM มาแล้วก็ค่อนข้างที่จะตึงมากนะครับ แล้วก็ตั้งแต่นั้นมานะผมสังเกต pattern ช่วงประมาณ สองสาม เดือนแรกที่เกม COD ของแต่ละภาคออกเนี่ยคือมันจะตึงมากๆ เพราะว่าคนมันเล่นเยอะไง อย่างที่ผมบอกไป พอคนเล่นเยอะ SBMM มันก็ทำงานดี คราวเนี้ยพอเจ้าเกม Xdefiant ออกมาเนี่ย ผมว่าทาง Activision ก็คงร้อนๆหนาวๆบ้างแหละ เพราะว่าเกมมันเคลมออกมาเลยว่าไม่มี SBMM ย้อนกลับไปสมัยแบบ Ops สี่ สมัยที่ SBMM ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ยังมีน้อยมาก เออ ตอนนั้นมันก็สนุกใช่ไหมหาห้องสังเกตได้เลยว่าจะหาห้องเร็วมาก แต่พอมาตั้งแต่ Modern Warfare สองพันสิบเก้า เป็นต้นมาเนี่ย ตั้งแต่ภาคนั้นเป็นต้นมาก็คือ SBMM ก็คือทำงานหนักมาก คนที่เขาเล่น คนที่เขาแบบเหมือนกลับมาเหนื่อยๆจากการทำงาน เขาก็อยากจะพักอยากจะชิลๆหรือว่าบางคนอยากจะเก็บปืน อยากจะเล่น loadout ฮาๆก็ต้องมาเจอกับอะไรแบบ sweat อะไรเงี้ย เออ มันก็จะแบบเสียอารมณ์แล้วก็แบบพวกแบบคนที่เป็น above average คนที่เล่นเก่งๆ หรือว่าเล่นฝีมือค่อนข้างดีเนี่ยก็จะแบบถอดใจแล้วก็เลิกกันไป อ่ะ คราวนี้ถ้าเรามองในมุมกว้างๆนะครับ จริงๆข้อดีหรือสาเหตุที่มันจะต้องมี SBMM เนี่ยมันก็ก็มีอยู่นะครับ จริงๆหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของหนึ่งปกป้องผู้เล่นที่ไม่เก่งก็คือ ถ้าสมมติว่าผู้เล่นเราเนี่ยเขาเข้ามาแล้วเขามาเจอพวกพวกแบบ sweat อะไรเงี้ยอ่ะอย่างผมเนี่ยผมเป็น sweat คนหนึ่งเลยนะเออเขาผมปล่อย gunship ใส่เขารัวๆอย่างเงี้ยเขาก็จะได้รับประสบการณ์ที่ไม่ดี ถ้าเขา map ถ้าเขา match มาเจอผม ถูกไหมแล้วยิ่งถ้าสมมติว่าผมเล่นกับเพื่อนนะ stack กันเนี่ยโอ้โห มันอันเนี้ยมันก็จะเป็นข้อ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 เสียของคนที่แบบเป็นโซโล่แล้วแบบมาเล่นคนเดียวเล่นไม่ได้เก่งมากอะไรเงี้ย ด้วยความที่คนกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มส่วนใหญ่ ซึ่งกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มที่เติมด้วยนะครับ ฉะนั้นมันก็จะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า player retention ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยกลุ่มใหญ่เนี่ยเขาเล่นต่อเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้ SBMM เนี่ยมันก็จะพยายามทำให้ทั้งห้องเนี่ยได้ เค ดี หนึ่งกันหมดเลยนี่ก็คือเหมือนกระจายความสนุกอะเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันเรามีเราเป็นโปรเข้าไปใช่ปะเรายิงเข้าไปประมาณ สามสิบ ตัวตาย ห้า ตัวอะไรเงี้ยในขณะที่เขายิง ห้า ตัวตาย สามสิบ ตัวเงี้ยอ่าเราก็สนุกอยู่ฝ่ายเดียวอ่าอันนี้ผมพยายามมองในมุมกว้างๆ คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือด้วยความที่คนกลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มใหญ่ ผมขอเรียกว่ากลุ่ม average ละกันนะก็คือแบบอาจจะ เค ดี ประมาณ ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง อะไรเงี้ย เป็นกลุ่มที่ใหญ่มาก แล้วกลุ่มเนี้ยก็คือเป็นกลุ่มที่เขาเติมนะครับ กลุ่มคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาเติมตามความรู้สึก เขารู้สึกว่าเขาชอบอันนี้เขาก็จะเติมนะครับ อันนี้มันก็คือสาเหตุที่มันต้องมี SBMM ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คนที่ได้ประโยชน์ที่สุดคือใคร ก็คือ Activision นั่นเอง ขาย skin ได้ มีคนมาเติม มีผู้เล่นมาเล่นนะครับ นี่คือสาเหตุ ซึ่งจริงๆ ถ้าถามผมแล้วเนี่ยในความเห็นส่วนตัวหรือข้อแนะนำเนี่ยสำหรับในเรื่องเนี้ยให้มันได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเนี่ย ก็คืออาจจะมีในเรื่องของเอ่อ matchmaking bracket สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ ก็คืออาจจะเลเวลหนึ่งถึงเลเวลห้าอ่ายี่สิบอะไรเงี้ยก็คือจะจับเจอด้วยกัน แต่หลังจากที่คุณผ่านเลเวลยี่สิบ ไปแล้วเนี่ย ก็คือคุณจะเข้าสู่ matchmaking แบบที่เป็น global ก็คือจะเป็น matchmaking ที่ไม่มี SBMM SBMM เนี่ยควรจะใส่แค่ในเฉพาะโหมดที่เป็น quick play นะครับ ในขณะที่ SBMM เนี่ยคุณจะใส่หนักใส่ตึงจัดเต็มไปที่โหมด rank ก็ได้นะครับ ให้ให้ผู้เล่นเขาเลือกว่าเขาอยากจะเล่นอะไร ถ้าเขาอยากจะไปตึงเขาก็ไปเล่น rank ถ้าเขาอยากจะเล่น chill ก็ไป Public แค่นั้นเอง แล้วถ้าสมมุติอยากให้คนเล่น rank ก็เอารางวัล เอาของรางวัล เอา item หรืออะไรก็ตามแต่หรือ skin เงี้ย เนี่ยลองโยน skin ที่อยู่ใน store เอาไปเข้าไปใน rank mode รับรองคนเล่นเยอะแยะแน่นอน ผมก็คนหนึ่งเขาไปล่าเลย อารมณ์แบบว่าถ้าสมมติว่าคุณผ่าน rank นี้ รับไปเลย skin ยี่สิบเอ็ด Savage โอ้โห คนแห่กันเข้าไปแน่นอน เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ที่จะมาพูดก็มีประมาณนี้นะครับ พูดเรื่อง SBMM ของเกม Xdefiant นะครับที่อ่ามันจะไม่มีใน Day วัน ก็เดี๋ยวเราต้องรอดูกันว่าจะรุ่งหรือจะร่วงสำหรับเกมนี้ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะ keep คนได้ระดับหนึ่ง โดยเฉพาะคนที่เล่น COD มาก่อน แต่ว่าผู้เล่นใหม่ๆอะไรเงี้ยที่เขาแบบอาจจะโดนตกจากภาค Modern Warfare สองพันสิบเก้าเนี่ยเขาอาจจะไม่สนใจหรือบางคนเนี่ยเพราะว่าเอาจริงๆตัวเกมมันก็มีข้อเสียเหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการรีวิวนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเล่นสัก ยี่สิบ ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวในคลิปถัดไป โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ คิดเห็นอย่างไรกับการที่ XDefiant เนี่ยออกมาประกาศแบบนี้ว่าจะไม่มี SBMM คือมาแบบว่า คือมาแย่งลูกค้ากลุ่มหนึ่งของ COD เลยอะคือเขาประกาศออกมาแบบเนี้ย ผมเชื่อว่ามีคนหลายคนที่เล่น COD โดนตกไปแน่ๆ รวมถึงผมคนหนึ่งด้วย โอเค เดี๋ยวจะเป็นยังไงลองมาดูกัน โอเคครับ โอเคสำหรับวันนี้ Arc TJX ก็มีประมาณนี้ครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ Arc TJX ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Good win. The people will remember that one.